สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะฮะทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะก็จะเป็นในเลขนามสัตว์ อ่าใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับติดไว้ได้กันนะหรือถ้าท่านไหนอยากได้น้อยๆเน้นๆน้อยๆชุดนะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็มีเลขทูปเลยกันนะหลังจากที่ไม่ได้จุดมานานมากแล้วเลขทูปนะใครอยากได้เลขทูปก็ลงที่นี่ที่เดียวนะข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้าไปรับแนวทางเลขทูปกันได้นะครับเนาะอ่ะในเลขนามสัตว์นะครับก็ถ้าย้อนหลังไปก็ห้างวดติดๆนะครับงวดนี้ลงเป็นงวดแรกนะฮะงวดนี้ลงเป็นงวดแรกอ่ะสูตรนี้จะเป็นยังไงนะฮะในเลขนามสัตว์นี่แหละนะครับนี่เลขนามสัตว์ นี่ อ่าจะเอาตรงนี้แหละมาใช้นะครับเนาะก็เข้ามานี่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับเนาะอ่ะมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตารางตรงนี้ด้วยเนาะอ่าอ่ะดูไปเรื่อยๆนะครับจะได้ไม่งงนะฮะก็ขั้นตอนแรกก็คือจะหาในงวดนี้เนาะไปเอางวดก่อนจะนำในหลักแสน นะครับบวกกันกับในหลักหมื่นแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่สาม นะครับสี่บวกกันกับสองเป็นหก หกบวกกันกับสามก็จะเป็นเก้า แล้วก็ได้เก้าตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็จะเอาหลัก พันนะครับแสนหมื่นพันนะก็คือสองเนี่ย ก็ได้เก้าสองนะฮะ ก็ไปดูในที่มันนะครับตำแหน่งเก้าสองนะอ่ามันอยู่ในตรงไหนนะครับ นี่เก้าสองก็เป็นม้า ซึ่งถ้ามันเป็นม้าแล้วนะครับที่จะใช้มาจับเป็นเลขเด่นเลยก็คือเอามุมทะแยงตรงนี้นี่ นี่ ก็คือจะเอาในชุดอันนี้ไม่งงเนาะอ่าเดี๋ยวถ้าดูไปเรื่อยไม่งงนะฮะ เนี่ยก็จะเอาใน ชุดนี้เพราะว่าเมื่อกี้เก้าสองเนาะแล้วก็ชุดทะแยงตรงนี้ แล้วก็ข้างบนตรงนี้ ถ้าเกิดว่าสมมติว่ามันได้เก้าสาม ก็จะเอาแถวทะแยงตรงนี้ เอาตรงนี้ นะครับเอา เอาตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนาะอ่ะมันมันจะทะแยงกันไปแบบเนี้ย เป็นกากบาทแบบเนี้ย แล้วตรงนี้มันอยู่ตรงริมตรงนี้ ก็จะเอาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยหนึ่งสองสามสามชุดเนี่ย เนี่ยถ้ามันอยู่ริมถ้ามันอยู่กลางๆก็คือเนี่ยเอาเป็นกากบาทแบบเนี้ย ไม่งงนะครับ เออถ้ามันสมมุติว่าได้แปด แปดแปดหนึ่งอ่ะแปดหนึ่งก็เอา ทะแยงนะลองลองกากบาทดูเนี่ยลองลองกากบาทดู ก็แสดงว่ามันต้องมีชุดนี้ชุดนี้แล้วก็ชุดนี้ ง่ายๆแค่นี้นะฮะอ่ะมาดูเมื่อกี้เก้าสองนะครับเนี่ยถ้าลงอยู่ในตารางตรงนี้นะฮะ เก้าสอง มันอยู่ตรงริมๆเนาะอ่าเนี่ยมันอยู่ริมๆเมื่อกี้นี่ปุ๊บ นะครับแล้วก็มันก็มีในที่ในห้าสองด้วย แล้วก็หนึ่งสอง นะครับ นี่ อ่าถ้าตรงตรงริมริมทะแยงมันก็จะมีนะครับในที่ในศูนย์ เก้าสองแล้วก็มันจะมีศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดแปดเจ็ด ข้างล่างตัวนี้มันก็จะมีหนึ่งเก้า ห้าเก้าเก้าเก้าเนี่ย มันก็จะอยู่ในสามชุดนี้นะครับที่มันจะออก นะครับนั่นแหละนะผลในงวดถัดมาออกสองห้า สองห้า อันเนี้ย สองห้าห้าสองอยู่ในแถวเดียวกันกับเก้าสองเลยนะครับ อ่ะเนี่ยแค่นี้เอง งงไหมครับอ่ะถ้างงไปดูต่อนะครับก่อนจะไปก็มาบวกตรงนี้ก่อนศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์บวกด้วยเลขคงที่สามก็จะเป็นสาม ก็มาเอาในหลักพันด้วยก็คือสอง ไปดูแนวแถวนะครับที่เป็นสามสองนะครับแถวสามสองนะฮะก็จะเป็นในแถวนี้เลยนะข้างล่างตรงนี้ อ่าเนี่ย ก็จะเอาตรงนี้มา ชุดนี้มาเป็นเลขเด่นแล้วก็ชุดนี้แล้วก็ชุดนี้ก็คือเอาง่ายๆนะเนี่ยเมื่อกี้สามสอง ถ้าลองขีดกากบาทไปเลยนะครับเนาะขีดกากบาทไปแบบนี้ อ่ะก็จะมีในชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้อ่ะเดี๋ยวเขียนลงตรงนี้จะได้ดูง่ายๆ นะครับเมื่อกี้สามสอง นะอ่ะสามสอง เจ็ดสอง แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีสองห้า หกห้า สองเจ็ดหกเจ็ด สามแปดแล้วก็เจ็ดแปดเนี่ย นั่นแหละ ก็จะได้ชุดประมาณนี้นะครับนี่สองสี่หกแปดแปดชุด ส่วนในผลในงวดถัดมานะครับก็ออกสามเจ็ดสองห้าอ่ะมีไหมในนี้นี่ก็มีสองห้า อืมนั่นแหละนะครับเนาะเนี่ยเอา ตัวนี้เป็นแถวกลางเนี่ย ก็จะได้แค่นี้เลยเนี่ยฮะ ถัดไปนะครับงวดถัดไปก็เอาในที่ในหกบวกกันกับสี่เป็นศูนย์บวกสามก็ได้สาม นะครับหลักพันสามก็จะเป็นสามนะครับสามสามแถวสามสามนะฮะอยู่ตรงไหนก็อ่ะอยู่แถวกลางเหมือนเดิม นั่นแหละนะครับสามสามก็มีสามเจ็ด อยู่ด้วยนะอ่ะมีเจ็ดสาม สามสามเจ็ดสาม นะครับก็ผลในงวดถัดมานี่ออกไปในที่หนึ่งสองสองหกนะ หนึ่งสองสองหก อ่ะมันอยู่ในแถวฝั่งนี้นะ อ่านี่เป็นสองหกแล้วก็หกหก ส่วนนี้สองแปด หกแปด อันนี้สามเจ็ด เจ็ดเจ็ดอ่ะอันนี้จะเยอะหน่อยนะแล้วก็สามเก้าเจ็ดเก้าเนี่ย อ่ะถัดมาออกสองหก สาม สามเนาะนี่ก็มาสอง หก ก่อนสอง ห้าอืมเนี่ยอยู่ในฝั่งนี้ทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เก้า สองเนาะ ถัดไปนะครับ มาสอง หกถัดไปก็เอาห้าบวกกันกับสี่เป็นเก้าเนาะเก้าบวกกันกับเลขคงที่สามก็จะเป็นสองนะครับเก้าบวกสามเป็นสิบสอง เอาหลักพันมาก็คือหนึ่ง สอง หนึ่งนะฮะ สอง หนึ่ง สอง หนึ่งอยู่ในแถวไหนนะฮะสอง หนึ่งก็อ่ะอยู่ในแถวกลางตรงนี้ ก็จะเอาแถวนี้เนี่ย ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ถ้ากากบาทไป อ่ะถ้าเขียนออกมาก็จะได้นะครับสอง หนึ่งมีสอง หนึ่ง มีหก หนึ่งมีหนึ่ง สาม ห้า สาม เก้า สาม มีสอง หก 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 มีหนึ่ง ห้า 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 เก้า ห้า แล้วก็สอง แปด หก แปดอ่ะเนี่ยมันก็จะได้ชุดประมาณนี้ นะครับส่วนผลในงวดถัดมานะครับก็ออกไปในที่สอง เก้า สอง หกนะครับอ่ะก็มีใน สอง หกนี่ นะ แค่นี้เลยนะครับ ส่วนถัดไปนะครับก็เจ็ดบวกกันกับศูนย์นะฮะก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกด้วยเลขคงที่สามก็จะเป็นศูนย์ นะครับเอาหลักพันมาก็คือสอง ศูนย์ สองนะฮะแถวศูนย์ สอง อ่ะศูนย์ สองก็นี่เลยนะฮะ นี่ ก็จะ ได้ชุดนี้กับชุดนี้แล้วก็ชุดนี้นะอ่ามีอยู่สาม หก เก้านี่มีเก้าชุดนะครับ อ่าเดี๋ยวเขียนออกมาจะได้ดูง่ายๆนะครับเมื่อกี้ศูนย์ สอง มีศูนย์ สอง สี่ สอง แปด สองเนาะแล้วก็ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ เก้านะฮะแล้วก็แปด เก้านะครับ ก็ผลในงวดถัดมาออกไปสาม สาม สอง ศูนย์นะครับอ่ะเมื่อกี้ก็สอง ศูนย์นี่ อยู่ในตรงนี้เลยนะครับที่จับบวกกันได้ศูนย์ สอง นะครับส่วนในที่ในล่าสุดนะฮะล่าสุดก็จะเป็นนะครับในที่ เก้าบวกกันกับสามนะเลขคงที่นะครับ เก้าบวกกับสามได้สิบสองนะหลักพันก็คือสาม ไปดูแถวสอง สามนะครับ สอง สาม แถวสอง สามก็คือลิงนะฮะนี่ลิง ก็คือกากบาทไปเลยนะฮะกากบาทไปเลยก็จะได้ในชุดนี้ ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้อ่ะเดี๋ยวจะลองเขียนออกมานะครับมีตัวไหนบ้างเนาะเมื่อกี้ก็จะเป็นนะฮะในที่ในสอง สามนะเป็นลิงนะฮะมีสอง สาม หก สาม แต่ข้างบนก็มีหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ แล้วก็ตรงมุมตรงนี้นะฮะก็จะ สอง สาม อืมโอ้ยขออภัยขออภัยนะครับ ไปดูผิดนะฮะผิดผิด อ่าเอาใหม่เอาใหม่นะครับ ในล่าสุดนะฮะก็จะมีในที่ สอง สามก่อนเนาะสอง สาม หก สามนะแล้วก็เป็นหนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า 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 เก้า ห้านะตรงมุมข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นสอง แปด หก แปด แล้วก็ตรงนี้ข้างบนก็เป็นในที่หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ดนะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นสาม ศูนย์เนาะแล้วก็เจ็ด ศูนย์อ่ะ นี่แหละนะครับ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองชุดนะฮะสิบสองชุด ก็ อย่าลืมนำไปกลับด้วยนะครับแต่ถ้ามันเยอะไปเนี่ยเท่าที่ดูนะฮะในที่ผ่านๆมาเนาะ อ่ะมันก็อาจจะตัดฝั่งนี้ไปเลยก็ได้นี่ตัดฝั่งนี้นี่ เนาะ ตัดฝั่งนี้ตัดฝั่งนี้ตัดฝั่งนี้เนาะเออเนี่ย ก็ล่าสุดก็อาจจะตัดฝั่งนี้ออกไปเลยก็ได้นี่ นะก็จะเหลือสอง สี่ หก หก ชุดนะอ่าไม่ใช่สิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชุดเนี้ย อ่ะหรือเลือกไม่ได้นะครับว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเนี่ยเข้าไปรับแนวทางกันได้แล้วก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันเนาะสำหรับในเลขในนามสัตว์ตรงนี้นะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันเนาะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเนาะอ่ะถ้าดูในตรงนี้นี่เลย นะลิงจับบวกกันได้เมื่อกี้ อ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ